เปิดหัว สวย เรียบร้อยติดโซเนียอุ้ย สับก่อน จะมีตัวแจ๊บอีก สวย วันนี้ผมจะมาเล่นสกาชมพูกับ MP5 DEATH'S EYE นะครับผม ถ้าถามว่าทำไมต้อง MP5 DEATH'S EYE เพราะผมสุ่มได้นะครับผมที่จริงผมก็จะมาทำคลิปสกาชมพูคู่กับซองยาว DEATH'S EYE นะครับผมแต่ว่ามันดันได้ MP5 มาก่อนนะ ผมก็เลยเล่น MP5 ก่อนละกันซองยาวขอคลิปหน้านะครับผมซองยาว DEATH'S EYE ขอคลิปหน้านะครับก็มีพี่คนหนึ่งนะครับผมที่ขอมาก็คือพี่ชายที่เติมเพชรให้ผมนั่นเอง ถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปชมกันในเกมเลยครับผมสกายชมพูกับ MP5 DEATH'S EYE นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึง 3,000 sub ด้วยนะครับผม Let's go ไปกันเลย สวัสดีกันอีกรอบนะครับผม แล้วลงใกล้วงฟ้าเลยกันทีนี้ วันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับผมว่าผมจะมาเล่นสกายชมพูกับ MP5 DEATH'S EYE นะครับผม เดี๋ยวเราก็หากันก่อน เฮ้ย เฮ้ย ครั้งนี้เป็นเกมแรก เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่จะเล่นปืนไหน แล้วได้เลย มาถึง ฟาร์มเมืองแรก บ้านหลังแรก ได้ปืนเลยครับผม โอ้โห เกมนี้ดวงดีจัดอ่ะ มาถึงก็ได้สกากับ MP5 เลยนะ มันดวงดีอะไรขนาดนี้วะเกมนี้ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยว่ะ เยี่ยมเลยพี่ชาย เดี๋ยวเราไปวงฟ้ากันดีกว่านะ
Okay.
เผื่อได้เจอคนบ้างนะไม่ค่อยเจอเฮ้ย นี่โดนไป1 เม็ด บอกเลยว่า MP5 ลั่นหัว โคตรง่ายนะ ปืนไหนที่ลั่นมีลั่นสองนะ ยิงหัว มันยิงหัวง่ายนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน กระสุนมันจะไปแบบ ไปติดติดกันอะ มันอาจจะทำให้ยิงหัวง่ายขึ้นก็เป็นได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย เห็นปะ ผู้สาว โดนหัวอีกละ แล้วผมวันนี้ผมเกมนี้ผมพาตาเหี่ยวมาด้วยนะ ก็คือสังหารเยอะ ยิงหัว damage เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเป็นแบบสุดยอด ก็คือสังหารเยอะ damage การยิงหัวก็มันจะเยอะตามนะ skill นี้เหมาะแก่การยิงหัวลาล่าเราอยู่ด้านหน้า อุ้ย ดูดิ2 เม็ด เม็ดละ100 กว่าไม่รู้ร้อยเท่าไหร่199ด้วยอะเมื่อกี้อะ บอกเลยถ้ายืนนิ่งๆแบบนี้ เสร็จหมดอะ ปล่อยโดนไป ไม่รู้เมืองที่ปล่อยไปมีคนหรือเปล่านะ มีด้วย มีตัวนึง ต้องไปสอยสักหน่อยละ ต้องไปสั่งสอนสักหน่อย3 ตัว ไปไหน พี่ชายวิ่งไปไหน เรียบร้อยโดนไป มี3-4 ตัว เจ็บเจ็บหนีดิหนีดิ ใส่เก็บเสียงก็ดีแบบนี้แหละ บอกเลยเฮ้ย ออกมาเลย เปิดหัว สวย เรียบร้อยติดโซเนียอุ้ย สับก่อน จะมีตัวแจ๊บอีก สวย บอกเลยว่าเก็บเสียง ยิงหัวแดงขึ้น ยืนนิ่งๆ โอ้โห ตึงจัด สกาชมพูนะก็เหมือนเดิมเลยนะเหมือนที่ผมเคยทำไปเลย โหดเหมือนเดิม ลั่นรัวเหมือนเดิม MP5 ก็เหมือนกัน แต่ว่า MP5 ผมมีลั่น2อยู่แล้วนะ1กระบอก กระบอกสีเหลืองเหลืองส้มส้ม ราล่าอยู่ด้านบน มีตัววิ่งด้วย เสร็จนะ อุ้ยอุ้ย ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่อ่ะมาดิ มีการตั้งไอวอล ปาระเบิดไป หลบ เจอ MP5 หน่อย เรียบร้อยโอ้โห เฮ้ย ผมตาไม่ฝาดใช่ปะ damage ยิงหัว900 กว่า เฮ้ย มันถึงเหรอ damage ยิงหัว900เลยนะ เฮ้ยเกม เกินไป หรือว่าเขาอาจจะไม่มีหมวกก็ได้นะ หรือมีตัวยิงด้านหลัง เก็บของ โอ้โห ว่องไวเหลือเกิน2 ตัว ยืนนิ่งเหรอ โดนไปดิ ตัวไปไหนละ น่าจะหนีไปละ ตังก็มีเดี๋ยวซื้อตาล่าเอาใหม่ละกัน จัดมาอีกหนึ่ง ชิปมา สวยสกาอัพ3เป็นที่เรียบร้อย มันไม่น่าจะมาแล้วมั้ง ตัวเมื่อกี้อะที่ไปเก็บของอะ น่าจะหนีอ้อมไปละ ตาล่าเราอยู่ด้านบน บนหรือเปล่า วิ่งอยู่ ไปไหนผู้สาวพี่บ่าว เรียบร้อย
Okay.
คลิปหน้านะก็จะเป็นสกาชมพูกับซองยาวเดทไอนะครับผม ก็คือที่จริงผมก็จะเล่นสกาชมพูกับซองยาวแหละแต่มันสุ่มได้ MP5 Dead Eye มาก่อน ผมก็เลยต้องเล่นก่อนนะ เพราะไม่เคยเล่นเหมือนกัน คลิปหน้าแน่นอน สกาชมพูกับซองยาวเดทไอ จะตึงแค่ไหนและซองยาวเดทไอมีลั่นสองด้วยผมไม่เคยเล่น แต่มีเขายิงกันอยู่ มีตั้งไอวอลด้วยลบไปหนึ่ง ล้านไป มาดิ มาดิซอง100 เม็ดเหรอ เปิดอันติไปดิ เรียบร้อย ฉับไป บอกเลยว่าพี่สะบัดเมาส์แป๊บเดียวตาย สะบัดเมาส์ทีเดียวคือโดนหัว จะมีตัวด้านหน้า ตัวตาล่า โอ้โหวิ่งเร็วจัดอะ ไปไหนไปไหน ด้านหน้าอีก อุ๊ยด้านหน้าเยอะ สวย มันมาทำอะไรกันวะน่ะ ด้านหน้าแม่งโคตรเยอะ อุ้ยเต็มเลย เรียบร้อยเก็บหมด 4-5 ตัวมีอีก อุ้ย เปิดหัวไปดิ ยิงเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ด้านหน้ามีอีก ไปไหนไปไหน เรียบร้อย เหมาหมดครับผม 7-8 ตัว เหลือ5 ตัวแล้วตอนนี้ เหมาหมด เมืองนี้บ้านนี้ไม่มีตัวเลยวะ แต่ MP5 ผมต้องเล่นหน่อยละ เฮ้ยมีเสียง เฮ้อ เรียบร้อยโดนหัวไปดิ ทำไมตัวนี้มันโดนหัวดอกละ60 50วะ ตัวนั้นโดนหัว900นี่ มันเวอร์ไป บั๊กหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้ก็เหลือ2คนสุดท้ายท้ายสุด ขอจัด MP5 หน่อยละกัน2ตัวนี้ เฮ้ย โอ้โห สับก่อน เฮ้ยตัวไปไหนอะ เฮ้ยอีกตัวไปไหนวะเฮ้ย อีกตัว เฮ้ย เอ้า เฮ้ย มึงยืนอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเหรอ เหลือ MP5 อีก1กระบอกเท่านั้น สวยดี ตอนนี้ก็ครบชุดละ บอกเลยว่าใส่ได้หมด ไม่สนหน้าไหน ไม่กลัวหน้าไหนทั้งสิ้น แต่มีตัวลงมา ช้านะนี่ บอทหรือเปล่าวะเฮ้ย ด้านหน้าก็มี อุ้ย โดนไปดิ ผู้สาววิ่งหน้าตั้งเลย มาดิ สะบัดเมาส์ไปดิ พี่สาวโดน ระดับนี้สะบัดเมาส์ทีเดียวหัวแตก บอกเลย ตัวนั้นวิ่งไปไหนละ อยู่มีเสียงอยู่แถวนี้ เฮ้ย ผู้สาวยังไง โอ้โห M4 ก็บอกเดียว บอกเลยว่า MP5 ลั่นไวจัดยิ่งมีรูหน้าด้วยนะ ยิ่งมีตาเหี่ยวด้วยนะ มีตัวอีก ไอพอนู โดนดอกละ17ลั่นโคตรไวอ่ะแต่ว่า ถึงอาจจะโดนเบาไปไหนก็เหอะ ไม่มีคนวิ่งฟาร์มกันต่อไป สวยกระเป๋าสามมา ได้เก็บของเยอะๆหน่อย มีเหรียญ400ซื้ออะไรดีวะ ซาร่าไป เฮ้ย โอ้โหแดงแปดครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เห็นว่าช็อตเมื่อกี้ แดงแปดครับพี่น้อง เฮ้ย ปุ่มยิงผมไหม โดนหัวโคตรง่าย ง่ายจ้า ซาร่าเราอยู่บ้านด้านบนนะ เดี๋ยวโดนแน่เดี๋ยวเจอแน่เดี๋ยวเจอผมแน่นอนไอตัวด้านหน้า มันเป็นใครกันก็ไม่รู้ เดี๋ยวมันต้องเจอผมสักหน่อยละ อยู่ไม่ไกลเฮ้ย เปิดสวนมาดิ เปิดสวนมาดิวิ่งมา วิ่งมาตรงๆแบบนี้ สะบัดเมาส์ขึ้นบนหลังคาเลยเมื่อกี้ บอกเลยว่าสะบัดแรงโคตร แต่ผมไม่ได้เล่นในคอมนะ บอกก่อน ไม่ได้เล่นในคอมนะ แต่มีตัวยิงกันอยู่เลย2ตัว ไปไหนโอ้ ด้านนอกก็มี จะโดนดอกละ9กลับมาทำไม ซ้ำไปอีกหนึ่ง เก็บไปอีกหนึ่ง ปาระเบิดไป อุ้ย สะบัดเมาส์ไปดิ สะบัดเรียบร้อยโดนหัวไป เอาไปเลยไม่เยอะให้ไม่เยอะ ให้ไม่กี่เม็ดเองนะ พี่ให้ไม่กี่เม็ดเองนะ เปิดตาล่าไป เฮ้ย เปิดก่อนเลยเหรอ ผู้สาวเปิดก่อนเลยเหรออุ้ยเกาะสี่ ไปเอามาจากไหนกันครับเนี่ย อุ้ย สวยดีครับแบบนี้ เฮ้ยเรียบร้อย โอ้โห บอกเลยว่ามีลัดศอกนะ ยิงหัวง่ายจัด ด้านหน้ามีอีก โอ้โหโอ้โห โอ้โห โดนดอกแล้วสิ เบาเกิน ทำไมมันเบาอย่างนี้วะ จะเปิดคลังแสง เปิดคลังแสง เปิดคลังแสงให้ใครไม่รู้เหมือนกัน ดูเหมือนจะมีสกาอัพ3อยู่ด้วยนะ MP5 อัพ3สกาอัพ3โอ้โห ปี ของฟรี ของฟรีจัดอ่ะ ยังไง ยังไง โอ้โห มันลั่นไวจริงๆเลยนะเฮ้ย MP5 กับสกาเนี่ย แต่ว่าถ้าลงแรงตึงๆนะ ผมว่าไม่น่าไหวอ่ะ โอ้โห เจ็บ เจ็บ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อยโดนไปอีกหนึ่งโต มาทำไมไม่รู้เหมือนกัน เหลือ5คนสุดท้าย ผมว่าแรงใหญ่ๆนะ เขาเล่นกันเป็นกลุ่ม แล้วฝีมือระดับเทพทั้งนั้นล่ะ ถ้าไปสกาได้อยู่แต่ MP5 ไม่น่าไหวนะ
Mission accepted.
ถ้าไม่ตึงจริงๆอ่ะ MP5 มันยิงหลายนัดอ่ะกว่าจะตาย ถ้าเล่นแรงใหญ่ๆ แนะนำเป็นซอง โทก้อนซองยาว ซองควงนะ อาจจะดีกว่า เพราะ MP5 มันยิงยากจัด
Okay.
ไหน เฮ้ย ผู้สาวยืนนิ่ง มาดิ เปิดโล่ ไม่มาด้วย โดนไปดิ ช้าลีลา เหลือ5คนเท่าเดิม ใครมันชุบมาวะ ปล่อยโดนไป ด้านหน้ามีตัว แล้วเก็บ airdrop ยืนอยู่ ไม่โดนด้วย โอ้โห ยังไง ด้านหลังเราก็มีว่ะ ไปไหน ไปไหน หาย เอ้า มันดีดเหรอ เฮ้ย เรียบร้อยดีดไปไหนครับ พี่ชายสุดหล่อ ตัวเดิมเปล่า น่าจะตัวอื่นนะ โดด อ้าว อ๋อ ตัวเดิม ว่าละทำไมมันวิ่งมากลับมาดีดใหม่ ติดต้นไม้ โอ้ คุณเล็กไม่ดีเลยว่ะ อ้าว เจอตัวอีก เฮ้ย เกินไป มาดิ ผมบอกเลยนะ ถ้าเล่นแรงใหญ่ MP5 อย่าจับ อย่าเล่น มาดิ เออ ยิงเจ็บเลย เหลือหนึ่งตัวสุดท้ายท้ายสุด และสุดท้ายจริงๆ ด้านล่าง เรียบร้อยครับผม บูย่าไปอีกเกม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับสกายชมพู MP5 DEATH'S EYE นะ ผมว่า MP5 DEATH'S EYE ถ้าแรงใหญ่ๆ เราไม่น่าอย่าจับเด็ดขาดนะครับผมเพราะเวลาเราเจอลูกซองนะ เราอาจจะตายแทนได้นะครับผมจากไปเปิดเขาควักลูกซองออกมาสวนเรียบร้อย ถ้าเราไม่มีเกราะหนาจริงๆนะ เราสู้ไม่ไหวแน่นอนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึง 3,000 ซับด้วยนะครับผม